อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมต้องบอกว่าทวิตเตอร์เดือดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับประเด็นแฟนคลับของคู่จิ้น
อ้อ
น้องซีแล้วก็นุนิวนะครับงานนี้ตะโกนไล่คุณต่อธนภพแล้วก็คุณบูพงศ์ทิวัตถ์นะครับออกจากเฟรมนะครับกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับในโลกโซเชียลออนไลน์นะครับจนทำให้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ในประเทศไทยนะครับสำหรับแฮชแท็กไล่ศิลปินคนอื่นทำไมหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มแฟนคลับของพระเอกหนุ่มต่อธนภพนะครับแล้วก็น้องบลูพงศ์ทิวัตถ์นะครับเมื่อทั้งสี่คนเนี่ยได้ไปออกงานอีเวนต์ร่วมกันนะครับของแบรนด์
อ่ะ
เอ็ม ซี เอ็ม นะครับแล้วก็ได้มีการออกมาให้แฟนคลับเนี่ยได้ถ่ายภาพอยู่ข้างหน้างานคุณผู้ชมก่อนที่แฟนคลับของคู่จิ้นอย่างน้องซีแล้วก็น้องนุนิวเนี่ยจะตะโกนออกมาว่า
จ้ะ อื ม
ต่อธนภพขยับออกห่างจากซีนุนิวเพราะต้องการจะเก็บแค่ภาพคู่จิ้นโดยตะโกนออกมาว่าพี่ต่อออกไปหน่อยพร้อมกับโบกมือไล่คุณผู้ชมื
อืม อ
อ่ะ
มเป็นภาพนี้เนาะ
หลังจากนั้นนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าการกระทำในลักษณะนี้เนี่ยเป็นการไม่ให้เกียรติศิลปินคนอื่นเพราะนี่เป็นงานอีเวนต์รวมไม่ใช่งานอีเวนต์เฉพาะนะครับ
อืม ค่ะ
อีกทั้งยังเป็นการทำให้ศิลปินที่โดนกระทำแบบนี้เนี่ยเสียกำลังใจจนเกิดความเห็นและก็มุมมองหลากหลายประเด็นนะครับไม่นานนะครับแฟนคลับคนดังกล่าวเนี่ยที่ตกเป็นประเด็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ออกมารีทวิตขอโทษนะครับผ่านทางบัญชี ทวิตเตอร์ ส่วนตัวนะครับ
อื ม
เราคือคนคนนั้นนะคะอย่างแรกเลยต้องขอโทษแฟนคลับทั้งต่อและก็บูเลยค่ะเราไม่มีข้อแก้ตัวเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีแต่สิ่งที่เราทำมันแย่มากจริงๆค่ะ
ค่ะ
ว่าเราได้เลยเราน้อมรับผิดเรื่องนี้เป็นบทเรียนให้เรามากๆเราจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกและเราจะแท็กขอโทษน้องอีกครั้งนะคะอันนี้ก็คือคำขอโทษจาก
ค่ะ
แฟนคลับนะครับที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นมาคุณผู้ชมเอาจริงๆนะบางทีเนี่ยถ้าเรา support ศิลปินดาราในดวงใจที่เรารักเนี่ยเรา support เขาได้
ได้
แต่บางทีเนี่ยบางงานเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะศิลปินดาราที่เราชื่นชอบมันจะมีศิลปินดาราท่านอื่นเนี่ยมาร่วมงานอีเวนต์ด้วยนะครับเราก็ต้องใจเขาใจเรา
ค่ะ อืม ให้เกียรตินะ
บางทีเนี่ยเราก็รักศิลปินของเราเขาก็รักในศิลปินของเขาด้วยแต่ด้วยความน่ารักของคุณต่อธนภพคุณผู้ชมด้วยความ
ค่ะ ใช่
friendly อย่างที่เรารู้ดีกันอยู่แล้วว่าคุณต่อธนภพเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักเขาก็แบบอะมีการแบบขยับให้ไง
อืม ใช่ค่ะ อ่า
แต่บางทีเนี่ยภาพที่มันออกมาคุณผู้ชมนะครับมันสะท้อนอะไรได้หลายๆอย่างจริงๆบางทีน้องๆแฟนคลับเนี่ย
อืม
ก็ต้องคีปในเรื่องราวของศิลปินตัวเองด้วยเพราะบางทีเนี่ยมันจะทำให้ศิลปินตัวเองเนี่ยคือภาพลักษณ์อาจจะออกดูไม่ดี
ค่ะ ใช
เนาะอ่ะเดี๋ยวมีคลิปให้ดู
่ อ่ะมีคลิปด้วย
มีคลิปให้ดูมีคลิปให้ดูนะครับมีคลิปให้ดูอ่ะ
ค่ะ อืม
มีคลิปให้ดูสำหรับประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นนี่ไง
มีคลิปนะคะนี่
นี่นี่นี่ นี่เนี่ย
อันนี้เนาะ
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยก็จะมีน้องคนเนี้ยเออเนี่ยเนี่ย
อ่าอ่าคนเสื้อฟ้านะ
โบกมือแบบว่าอ่ะให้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 ถอยออกไป เออ
อืมนะ
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมนะครับทางต้นสังกัดเลยของน้องซี น้องนุนิวเนี่ยก็ร่อนหนังสือออกมานะครับขอโทษกับพฤติกรรมดังกล่าวของบรรดาแฟนคลับ
อืม อื
นะครับที่ทำให้เกิดเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับแฟนคลับบางกลุ่มเนี่ยก็ต้องมีสติด้วย
ม ใช่
ไม่ใช่แบบไปคอมเมนต์ว่าศิลปินคนนั้นคนนี้อันนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวจะเกิดการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่
บางทีเนี่ยการที่เรารักใครเราก็ต้องคีปในศิลปินของเราด้วยคุณผู้ชมอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับเขารักเขาต้องรักให้ถูกวิธีอย่ารักผิดวิธีเด็ดขาดไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็นดราม่าดังกล่าวที่เกิดขึ้นได้
ใช่ ใช
นะครั่บ
นะคะนี่เห็นด้วยนะคะเพราะว่าที่การที่เราแบบว่ารักศิลปินของตัวเรานะคะปกป้องเขาแหละก็จริงแต่ว่าทีนี้เวลาการที่แบบว่าพฤติกรรมบางอย่างที่แบบเราอาจจะเผลอแสดงออกไปเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อหลายๆมุมมอง
อืม เออ เนาะ ใช
ของคนที่มองเข้ามาว่าเอ๊ะทำไมด้อมนี้ทำไมแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่ ใช่เพราะณ
นะคะ
ณปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าแฟนคลับเนี่ยคือสิ่งที่ขับเคลื่อนศิลปินจริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่แฟนคลับก็ต้องอยู่ในโมเมนต์แล้วก็อยู่ในขอบเขตของการกระทำ
อ่าถูกต้อง
เพราะว่าอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมบางงานเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะศิลปินที่เราชื่นชอบมันยังมีศิลปินคนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมงานด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการ
ค่ะ ใช่ อืม
save ไม่ว่าจะเป็น save ศิลปินของเราหรือ save ศิลปินของคนอื่นเนี่ยเป็นวิธีทางออกที่ดีที่สุด
ค่ะ ถูกต้องเนาะ
ดราม่าจะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาดนะครับ
นะคะ เป็นบทเรียนกันไปเนาะนะคะคุณผู้ชม